อย่าอยู่แค่คลายลูกอย่าอยู่แค่คลายแล้วสว่างสรุปล้างไปเรื่อยๆอีกจะได้ไร้ร่องรอยทีนี้ก็ไร้ร่องรอยเลยสุญญตานิพพานล้างสังสารวัฏเลย เออ มันไม่ใช่อยู่ตรงสภาวะอะไรดี แต่นั้นนิสัยมันคุ้นเคยการก่อมาก็ต้องสรุปล้างสรุปสรุปทิ้งตัวสรุปเองเรื่อยๆ ไม่ใช่ทะเลอทะล่า รู้จักทะเลอทะล่า ฮะ รู้ทะเลอทะล่าค้างอยู่ ดูเห็นทะเลอทะล่าค้างอยู่นั่นเรียกว่า เรียกว่าโคกทะเลอทะล่า ไม่ก็ทิ้งไม่ไปสิ ทำไมไม่ทิ้งไม่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไม่แบบทั่วที่ทั่วแดน เนาะ ไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ไม่อย่างนี้ไม่อย่างนั้นไม่ไปทั่วที่ทั่วแดน ไม่ทิ้งไม่ไปสิ สิ่งที่ไม่เกี่ยวว่าไม่ไม่ไม่สิให้ไปก็ใช้มันครบถ้วนบริบูรณ์หน่อย ยาวิเศษสำหรับผู้พิเศษ คำว่าผู้พิเศษก็คือมีกรรมพิเศษ ยาพิ
Thuốc đặc biệt đối với người đặc biệt.
ยาวิเศษสำหรับผู้พิเศษ
Người đặc biệt ấy có nghĩa là nghiệp đặc biệt.
ผู้พิเศษ ก็คือมีกรรมพิเศษ
Người đặc biệt tức là có nghiệp đặc biệt.
หมดเลย หมดเลย
Luôn.
เออไม่มีอะไรที่ต้องคลั่งไคล้ต้องปรารถนาต้อง ยินดีปรีดาหมดเลย
Cần phải mong cầu vui lòng hết luôn.
แม้แต่พิเศษก็คือกรรมพิเศษ
Kể cả là đặc biệt, nó cũng tức là nghiệp đặc biệt.
แม้แต่วิเศษก็กรรมแบบวิเศษ
Kể cả là đặc biệt,
มันคือกรรมทั้งนั้นเออ
nó cũng là nghiệp theo kiểu đặc biệt, nó đều là nghiệp cả đấy.
อนุภาพทั้งหลายก็มาจากกรรมทั้งนั้นเลย
Mọi anuphav ấy, nó đều đến từ nghiệp đấy.
กรรมคือตัวกระทำตัวปฏิบัตินั่นแหละ ลูกมันไม่ใช่นิพพาน
Nghiệp ấy nó chính là cái đi vào hành động, nó chính là cái hành động nó không phải niết bàn.
เออ แค่มันตรงต่อนิพพานเราก็ต้อง
Nhưng mà để thẳng tới niết bàn thì con cần phải không luôn mọi thứ.
ไหม้กันไปเลยทุกอย่างอะนะ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ ไหม้กันไปเลย
Thứ mà không liên quan với không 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 lấy hết.
เออเรียกว่าไหม้ไม่เอา ไหม้กันไปเลย
Đấy gọi là không không lấy, không không bỏ không,
ไหม้ทิ้งไหม้กันไปเลย ตัดไม่เอาตัดไปเลย ตัดทิ้งตัดไป
cắt không lấy, cắt luôn, cắt bỏ cắt luôn.
เลยอย่างนี้ เออต้องต่อนิพพาน สรุปเลยอย่างนี้นะ
Đấy mới thẳng tới niết bàn kết luận luôn.
ลูกนะ ปัจจุบันนี้เลย
Hiện tại này
ปัจจุบันของ ทุกๆปัจจุบัน
hiện tại của mọi mọi hiện tại,
เลย ไม่ต้องอนาคตไป ไหนที่ไหนปัจจุบันของทุกๆปัจจุบัน
không cần tương lai đi đâu ở nơi nào.
นี้แหละ
Hiện tại của mọi mọi hiện tại thôi.
เอ อปัจจุบันของทุกๆ ปัจจุบันนี่แหละ
Hiện tại của mọi mọi hiện tại
เรียกว่าเป็นปัจจุบัน ที่ไม่เอาในตัว
gọi là hiện tại
ปัจจุบันเอง
mà không lấy chính cái hiện tại.
ปัจจุบันที่ล้าง ปัจจุบัน เอง
Hiện tại mà rửa chính cái hiện tại.
ปัจจุบันที่มันคลาย ทิ้งตัวปัจจุบันเอง
Hiện tại mà giải tỏa bứt chính cái hiện tại.
อืมนี่เลยนะลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ
Như thế luôn đấy con.
ไม่ไม่ไม่
Thứ mà không liên quan với không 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 này,
เนี่ยเขาเรียกว่ามันคลายทิ้ง ปัจจุบันจิต
nó giải tỏa bỏ hiện tại tâm,
คลายทิ้งปัจจุบันความ รู้สึกคลายทิ้งปัจจุบันรู้ปัจจุบันเห็น
giải tỏa bỏ hiện tại cảm xúc, giải tỏa bỏ cái hiện tại biết, hiện tại thấy, nó giải tỏa bỏ
มันคลาย ทิ้งสภาวะ จิตสภาวะ ธรรม ในปัจจุบัน
trạng thái tâm, trạng thái pháp ngay trong hiện tại.
ตรง นี้แหละเรียกว่านิพพานสรุป ปัจจุบันเลยลูก
Đấy gọi là niết bàn, kết luận hiện tại luôn con,
ไม่ใช่ไปข้างหน้า
không phải đi tới
เออดังนั้นมันไม่ใช่ตัว ปฏิบัติ ถ้ามันเป็นตัว
Vì thế nó không phải là cái thực hành, nếu mà nó là cái thực hành thì cần phải đi tới tương lai chứ.
ปฏิบัติเนี่ยมันจะต้องไปข้างหน้า เรื่อยๆมันจะไปข้างหน้าเรื่อยๆ
Nó sẽ đi tới tương lai
ตัวปฏิบัติเนี่ย
cái thực hành ấy.
แล้วมันก็ไม่ได้ไป นิพพาน นะ
Và nó không phải là đi niết bàn đâu nhá,
ไปเป็นภพเป็นภูมิ สวรรค์กี่ชั้นกี่ชั้นก็ไป
đi thành cõi thành kiếp.
รองรับตัวหลงปฏิบัติ
Thiên đường với bao nhiêu tầng bao nhiêu tầng nó sẽ đi đón nhận cái thực hành, nó vẫn là luân hồi như cũ.
ก็เป็นสังสารวัฏเหมือน เดิม อย่างนี้ แต่นั้นสิ่งที่ไม่เกี่ยว กับไหม้ไม่ไหม้เนี่ยมันคือคลายทิ้ง
Vì thế thứ không liên quan với không hay không hay không này, nó là giải tỏa bỏ,
คลายในปัจจุบัน เหมือนกับ ดอกบัวมัน
giải tỏa trong hiện tại, giống như là bông hoa sen ấy, nở bỏ nở ngay hiện tại.
บานทิ้งบานใน ปัจจุบันเนี่ย อืมนี่เรียกว่าวิมุตติ สรุปปัจจุบัน
Đấy gọi là giải thoát, kết luận hiện tại,
นิพพานสรุปปัจจุบันอย่างนี้
niết bàn kết luận hiện tại như thế con.
ลูกนะ แล้วมันจะไม่เหน็ดเหนื่อยไม่ เป็นภาระใน
Và rồi nó không mệt mỏi, nó không thành gánh nặng trong cái ảo tưởng thực hành cái gì hết.
ตัวหลงปฏิบัติ อะไรเลย เออ จบสั้นๆ ง่ายๆอย่างนี้ลูกก็จะได้ใช้
Kết thúc ngắn gọn như thế này,
สิ่งเนี้ย
dễ dàng như thế thì con hãy sử dụng thứ này đi kết luận đồng thời cùng luân hồi,
สรุปไป พร้อมกับสังสวัฏดำ นุสติขึ้นมาสรุปสังส วัฏเรื่อยๆ
niệm lên để kết luận luân hồi luôn.
เหมือนกับนุสติขึ้นมา คลายช่วยสังสวัฏ
Nó cũng giống như là niệm lên để mà giải tỏa giúp luân hồi liên tục,
เรื่อยๆคลายช่วยหลุดช่วย สังสวัฏเรื่อยๆ
giải tỏa giúp giải thoát giúp luân hồi liên tục.
นั่นแหละเรียกว่าปรับไปสู่ มหากรุณา
Gọi là chuyển đổi thành đại từ bi.
เรียกว่าจบช่วย สังสวัฏหลุดช่วยสังสวัฏ
Đấy gọi là kết thúc giúp luân hồi, giải thoát giúp luân hồi.
อย่างนี้นะลูกนะ การโปรดนะ
Như thế nghe con sự tế độ ấy.
เนื้อหาการโปรดที่ เป็นแก่นแท้มันมี
Cốt tủy của sự tế độ ấy, đích thực ấy, nó chỉ có mỗi vậy thôi.
อยู่เท่านี้เอง อืมนอกนั้นที่เกื้อกูล กันไปกันมานี่
Ngoài thế mà hỗ trợ lẫn nhau qua lại, đấy gọi là nợ nghiệp, nợ duyên mà nó đã từng có với nhau, nợ ân mà đã từng có với nhau, và đã từng cho nhau thì lại cho nhau lại, đã từng cho nhau đi thì sẽ tự cho nhau lại, đã từng hỗ trợ nhau
เขาเรียกว่าหนี้กรรมหนี้เวรไง ที่มันมี ต่อกันและกันหนี้บุญคุณที่มี ต่อกันและกัน เคยให้กัน มาก็ให้กัน ไปเคยให้ กันไปก็ให้ กันมา เคย สงเคราะห์กันมาก็สงเคราะห์ กันไปมันเป็นกลไกแห่ง กรรม
thì sẽ hỗ trợ nhau lại, nó là cơ chế của nghiệp, thì thế mà nó cho quả qua lại với nhau.
ที่มัน ให้ผลต่อกันและกัน ไอ้ตรงนั้นน่ะยังไม่ใช่เนื้อเนื้อแท้ของ
Thế chỗ này
การโปรดที่แท้จริง
nó không phải là cốt tủy của sự tế độ đích thực.
เนื้อแท้ของการโปรดที่ แท้จริงมันต้อง
Cốt tủy sự tế độ đích thực cần phải là cái thứ mà kết thúc cho luôn,
เป็นสิ่งที่จบให้เลย นิพพานให้เลย
niết bàn cho luôn,
หลุดช่วยกันเลย คลายช่วยกันเลย
giải thoát giúp nhau luôn, giải tỏa giúp nhau luôn, giải thoát giúp nhau luôn liên tục trong mỗi một khoảnh khắc của hiện tại,
หลุดช่วยกันเรื่อยๆ เลย ในแต่ละขณะ ปัจจุบันนี้ เลยลูกนะ ในแต่ละขณะปัจจุบันนี่เลย
trong mỗi một khoảnh khắc của hiện tại đó luôn, hiện tại của mọi mọi hiện tại.
ปัจจุบันของทุก ปัจจุบัน ชั่วโมงไหนมันก็เป็น ปัจจุบันของชั่วโมง
Thời gian nào thì cũng là hiện tại của cái thời gian đó.
นั้น เออ นาทีไหนมันก็เป็นปัจจุบันของ นาทีนั้น
Phút giây nào thì cũng là hiện tại của phút giây đó, khoảnh khắc nào thì cũng là hiện tại của khoảnh khắc đó.
ขณะไหนมันก็ เป็นปัจจุบันของ ขณะนั้น ดังนั้น ทุกขณะมันก็เป็น
Thế tất cả mọi khoảnh khắc nó đều là hiện tại của mọi khoảnh khắc của chính nó.
ปัจจุบันของทุกขณะมันเองหมดเลย ดังนั้นเราก็ สรุป
Vì thế chúng ta hãy kết luận
คลายช่วยไป เลย
giải tỏa giúp nó luôn,
นะ จบช่วยไปเลย ลูก
kết thúc giúp nó luôn.
ไม่ก็คือไม่เกี่ยวกับ ไม่ไม่ไม่ไป
Không nghĩa là không liên quan với không hay không không luôn.
เลย เห็นไหมไม่มันก็ยังไม่อยู่แค่ ไม่ฟังดีๆนะ
Không ấy nó còn chưa giới hạn ở không nha.
ก็เหมือนกับดอกบัวบาน ที่มันไม่อยู่แค่
Giống như là bông hoa sen nở, nó không giới hạn ở nở,
บานนี่ลูกนะ ทิ้งบานไปอีก
bỏ nở tiếp.
มันจึงค่อยหมดไง
Như thế thì nó mới hết
หมดหมดจดหมดจด
thanh tịnh, thanh tịnh.
ไม่แล้วก็ไม่ได้อยู่แค่ ไม่ลูก
Không không giới hạn ở không,
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่
không liên quan với không hay không không đi cùng nhau.
ไปด้วยกันทีนี้ มันก็
Tại đó nó giải tỏa bỏ không tiếp, không bỏ không, không không lấy không.
คลายทิ้งไม่ อีกไม่ทิ้งไม่เองไม่ ไม่เอาไม่ เอง หมดจด หมดจดหมดจด
Thanh tịnh, thanh tịnh, thanh tịnh.
นะไม่เป็นภพเป็น ภูมิ
Không là cõi, không là kiếp.
มันจะไม่ทรงอยู่มันจะไม่ใช่
Nó sẽ không còn duy trì, nó không phải là cái sự dính mắc với tâm, nó không phải là sự duy trì với tâm, duy trì với pháp, nó không phải là cái gì với cái gì.
การยึดอยู่ กับจิตไม่ใช่ ทรงอยู่กับจิต ทรงอยู่กับธรรม มันจะ ไม่ใช่อะไรกับอะไร เออมันจะไม่ใช่อะไรกับ อะไรไปเลย
Nó sẽ không phải cái gì với cái gì ngay luôn.
อย่างนี้
Như thế.
เรียกว่าหมด ตัวผู้ สร้างภพสร้างชาติ
Đấy gọi là hết cái người tạo cõi tạo kiếp,
หมดตัวผู้เวียน ว่ายตายเกิด
hết cái người sinh lão bệnh tử.
เออถ้ามันมีเชื้อ อะไรกับอะไรเนี่ยไอ้อะไรกับอะไรเนี่ย
Nếu như vẫn còn có cái mầm của cái gì với cái gì, cái gì với cái gì này, nó gọi là cái mầm của sinh lão bệnh tử.
เขาเรียกเป็นเชื้อแห่งการเวียนว่ายตาย เกิดไง เออไปอะไรกับอะไร อะไรกับอะไรมันเป็น
Đi cái gì với cái gì, đi cái gì với cái gì, nó là cái mầm của cái vòng sinh vòng tử.
เชื้อแห่งการเวียน เกิดเวียนดับ เออ ทีนี้พอมันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่ เกี่ยวไปด้วยกัน
Và ở đây không phải cái gì không liên quan trong không liên quan cùng nhau, không phải cái gì trong không trong không không cùng nhau, không phải cái gì trong phải trong không phải cùng nhau, thì thế mà hết cái mầm mống của cái vòng sinh vòng tử.
ไม่ใช่อะไรในไม่ ไม่ไม่ไปด้วยกัน ไม่ใช่ อะไรในใช่ ไม่ใช่ไปด้วยกันมันก็เลย หมดเชื้อตัว เวียนเกิดเวียนดับ อืมมันไม่เป็นตัวผู้สร้าง ทุกข์ผู้เสวยทุกข์
Không là cái người tạo Và cái người đi
มันจะยุติไปเลย
nó sẽ dừng luôn.
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ให้ ลูกนุสติ
Vì thế những cái thứ này con hãy niệm lên luân hồi, không phải cho bản thân.
ให้กับสังสารวัฏ ไม่ใช่ให้กับตัวเอง จำไหมนะ
Ghi nhớ,
ถ้าการนุสติเอา ใส่ตัวเองเนี่ย
nếu mà niệm lấy dùng cho bản thân, nó vẫn còn có cái lấy chồng,
มันยังมีตัวเอา ซ้อนอยู่ไง เอาซ้อนอยู่แล้วมัน จะไม่หมดจดมันยังยึดซ้อนอยู่
lấy chồng vào, như thế thì nó không thanh tịnh, nó vẫn còn có dính mắc
เราโปรดไป เรื่อยๆ
Chúng ta tế độ đi liên tục, niệm rửa luân hồi đi liên tục, và rồi nó sẽ trở thành giải và giúp giải thoát, giúp các thứ xung quanh liên tục.
นุสติล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆแล้วมันจะกลายเป็น คลายช่วยหลุดช่วยสังสารวัฏ สิ่งแวดล้อม ไปเรื่อยๆไอ้ทีเนี้ยตัวเองก็หมดไปด้วย เอง
Và rồi tại đó bản thân cũng sẽ tự
หมดตัวเอาไง
hết cái lấy.
พอให้มันก็ไม่ใช่ ตัวเอาอยู่แล้ว
Bởi khi mà cho đi thì nó đã không phải là cái lấy.
เออถ้าตัวเอามันจะเป็น ภพเป็นภูมิ
Nếu mà cái lấy thì nó sẽ thành cõi thành kiếp.
เอาจิต เอาใจเอาอารมณ์เอาความรู้สึก
Lấy tâm, lấy tâm hồn, lấy cảm xúc, lấy
เอานิ่งเอาเฉยเอา สงบเอาอะไร
tĩnh lặng, lấy
ก็ตามที เป็นภพภูมิ
lấy bình an, hay lấy bất kể cái gì đi chăng nữa thành cõi thành kiếp hết.
หมดเลย มันจะต้องไปพรหมโลก เทวโลก
Và rồi cần phải đi cõi Phạm Thiên, cõi chư thiên và vẫn còn là luân hồi.
มันก็เป็น สังสารวัฏอยู่ แล้วมันก็หมดวาระกรรม ของเทวโลกของพรหมโลกก็ต้องวนเวียน
Và rồi khi mà hết cái tuổi thọ của Phạm Thiên, hết tuổi thọ của chư thiên thì sẽ lại phải đi vòng luân hồi ở trong các cái cõi khác nữa,
เวียนว่ายตายเกิด ในภูมิอื่นต่อ ไปอีก เป็นยัง เป็นสังสารวัฏภูมิอีก
vẫn còn là cõi luân hồi.
อืม แต่นั้นไม่ต้องไปเพื่อ สวรรค์ไม่ต้องไปเพื่อนิพพานอะไร
Nên không cần phải đi nhằm để thiên đường, nhằm để bàn ở tương lai đâu, hiện tại
ที่ไปข้างหน้า ปัจจุบันนี้เลย ลูก เออสิ่งที่มันจากไม่เกี่ยว
này.
ตัวไม่เกี่ยวเองในปัจจุบันนี้
Thứ mà từ không liên quan chính cái không liên quan ngay hiện tại này, từ không chính cái không ngay hiện tại này luôn, cắt ngay trong hiện tại này.
เลยจาก ไม่ตัวไม่เองก็ ปัจจุบันนี้เลย ตัดในปัจจุบัน เนี่ย จากไม่ตัวไม่ เองในปัจจุบันนี้
Từ không chính cái không ngay hiện tại này luôn, nó giống như là cắt chính cái cắt này ngay hiện tại.
เลยมันก็เหมือนกับตัดตัวตัดเองใน ปัจจุบันนี้เลยไง ลูก เออไม่ใช่เพื่อไปข้าง หน้านู่น
Không phải là nhằm để tới tương lai đâu, nếu mà nhằm tới tương lai thì đấy là tham ái nó đánh lừa.
ถ้าเพื่อไป ข้างหน้าก็เรียกตัณหามัน หลอก เออตัณหามัน หลอก
Tham ái nó đánh lừa,
ความอยากมันหลอก ความปรารถนา
sự muốn nó đánh lừa, sự mong cầu nó đánh lừa,
มันหลอกไง ให้เพื่อสวรรค์เพื่อนิพพานอย่างนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่า
nhằm nhằm tới thiên đường, nhằm niết bàn kiểu này kiểu nọ, đấy gọi là tham ái trong cái hình tướng của sự mong cầu, nó đánh lừa, nó đánh lừa,
ตัณหา เรื่องในรูป แบบของความปรารถนามันหลอก มันหลอกให้วิญญาณเนี่ ยตัวรู้ตัวเห็นของ เราต้องวิ่งไป
nó đánh lừa trong cái tuệ,
วุ่นไป
nó đánh lừa để cho mà chạy đi,
ต้อง ขวนขวายไปต้อง เพียรไป
để mà kiên trì đi,
มันก็กลายเป็นความดิ้นรนใน ปัจจุบันมันก็โมฆะเลย
rồi trở thành sự hỗn loạn trong hiện tại, nó vô hiệu.
เรียกว่ากลายเป็นทุกข ริยาขึ้นมาทาง
Đấy gọi là trở thành cái
จิตทันทีตัว ปฏิบัติเนี่ย
hành khổ ở trong tâm ngay, cái thực hành.
นะฟังในสิ่งที่จบ ให้ดีๆนะ
Thì thế nghe trong cái thứ mà kết thúc cho tốt này,
ลูกนะ ทุกอย่างก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว
mọi thứ từ không liên quan chính cái không liên quan ngay trong hiện tại này luôn, mọi thứ ngoài trong.
เองในปัจจุบันนี้เลย ทุกอย่าง นอกใน จากไม่ยึดตัวไม่ยึด เองในปัจจุบันนี้เลยนอก
Từ không dính chính cái không dính ngay trong hiện tại này luôn, mọi thứ.
ในทุกอย่าง อย่างนี้ลูก มันคือการจบใน
Như thế
ตัวจบเองในปัจจุบัน
nó tức là chỉ kết thúc trong chính cái kết thúc ngay hiện tại,
ไม่ใช่อยู่ข้าง หน้า
nó không phải ở phía trước.
นุสติสั้นๆนะลูก นะนุสติล้างตัวนุสติเอง
Niệm ngắn gọn thôi, niệm rửa chính cái niệm ngắn gọn thôi, hãy ghi nhớ.
สั้นๆ จำเอาไว้ หรืออีกอย่างหนึ่งจะอุปโลก อนุโลมปฏิโลม
Còn lại ngoài lệ chỉ có mỗi là giả hợp
ก็ได้ว่ามันเป็น สติชนิดตัดในสติมันเป็นปัญญาชนิดตัดในตัวปัญญา
khích
เอง
khích lệ là niệm cắt trong chính niệm trí tuệ, mà cắt trong chính trí tuệ mà ta nói cho nghe này này, nó là niệm theo cái tính chất cắt trong chính cái niệm, nó là trí tuệ cắt trong chính cái trí tuệ, nó không phải là đi nơi nào đi cắt ở nơi nào.
ที่พูดให้ฟังเนี่ย มันเป็น สติ ชนิดตัด ในตัวสติ เองมันเป็น ปัญญา ชนิดตัดกันในตัวปัญญาเองเลย ไม่ใช่ไปที่ไหนไปตัดที่ไหน เออ มันเป็นสติสมาธิต บะฌานญาณปัญญาชนิดตัดกันในตัวมันเองในปัจจุบันนี้เลย
Nó là niệm định tuệ
นี่ อนุโลมปฏิโลม
theo cái tính chất cắt ngay trong hiện tại này,
ภาษาแล้ว ให้ฟังแล้ว
đây đã khuyến khích, đã cho nghe rồi.
ให้ฟังแล้ว มันไม่ใช่เป็นการ เจริญสติเอาสติไง
Nó không phải là cái sự phát triển niệm lấy niệm,
มันมันเป็นสติตัดกันใน สติเองเลย
mà nó là niệm cắt trong chính cái niệm ngay hiện tại.
ในปัจจุบัน นั่นแหละเนื้อหา ตรัสรู้สรุป
Đấy là cốt tủy giác ngộ kết luận.
โลก มันไม่ใช่ไปฝึก สติเอาสติสมาธิเอาสมาธิฌานเอา
Nó không phải là đi thực tập
ฌานรู้เอารู้ปัญญา
niệm lấy thiền định,
เอาปัญญา
định lấy tuệ,
ไม่ใช่เลย
biết lấy biết trí tuệ lấy trí tuệ, nó không hề phải.
สิ่งที่หลวง พ่อพูดให้ฟังเนี่ยมัน
Thứ mà Lục Hoa nói cho nghe này, nó là niệm định tuệ ta bạ tầng định tầng tuệ trí tuệ theo cái tính chất cắt chính nó.
เป็นสติสมาธิตบะฌานญาณ ปัญญาชนิด ตัดกันในตัวมันเอง เลย มันฉับพลันเขาเรียกว่าวัชระ
Nó tức thì gọi là tia chớp tức thì.
ฉับพลัน พอลูกระลึกขึ้นมาปั๊บมันก็ตัดแล้ว
Khi mà con nghĩ đến một cái thôi thì nó đã cắt cho rồi, nó đã tức thì cho rồi.
ฉับพลันให้แล้วไง ทุกอย่างก็จากไหม้เลยไหม้ตัว
Mọi thứ từ không luôn, không chính cái không luôn, không cần đi không cái gì.
ไหม้เองเลยไม่ต้อง ไปไหม้อะไร อ่าทุกอย่างก็จากไม่ เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว
Mọi thứ từ không liên quan chính cái không liên quan cái con, không cần đi không liên quan gì,
เองเลยอย่างนี้ลูกไม่ ต้องไปไม่เกี่ยว อะไร ไม่เกี่ยวตัวไม่ เกี่ยวเองเลย
không liên quan chính cái không liên quan.
อืม <laughs> โอเค อย่างนี้เลยลูก ฟังแล้วเขาทันที
Như thế luôn con nhé.
เขา
Nghe rồi con lập tức
เอ่อรับได้ใน เนื้อหาสั้นๆ
con nhận được con cốt tủy ngắn gọn
หมดสั้น อย่างนี้เรียกว่า วัชระฉับพลัน
Thế gọi là tia chớp tức thì.
แทนที่เราจะเอา ไม่เกี่ยวไว้ไม่ไม่
Thay vì là chúng ta lấy không liên quan để đi không liên quan cái này, không liên quan cái kia, không liên quan cái kia, giống như là chúng ta hỗn loạn.
เกี่ยวไอ้นี่ ไม่เกี่ยวไอ้นั่น ไม่เกี่ยวนั่นมันเหมือนกับเราโวยวาย เออเหมือนกับแล้วเหมือนแล้วเรา ฟุ้งซ่านในการไม่
Nó giống như là chúng ta miên man trong cái sự đi không liên quan.
เกี่ยว มันยังเป็นตัวปรุงแต่ง ในตัวไม่เกี่ยว
Nó vẫn còn là cái thường trực trong cái không liên quan.
อยู่แต่นี้เราไม่ เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว
Còn đây chúng ta không liên quan chính cái không liên quan.
เองเลยจากไม่เกี่ยว ตัวไม่เกี่ยวเอง นี่แหละเขาเรียกว่า
Từ không liên quan chính cái không liên gọi là nghiệp cắt chính cái nghiệp.
สติตัดตัวสติเอง เออไม่ต้องเสียเวลา ไปไปวุ่นวาย
Không cần phải đi lãng phí thời gian để đi hỗn loạn đi cắt gì.
ตัดอะไร เนี่ยแล้วก็ตัดตัวมัน เอง เลยตัดตัวตัด
Còn ở đây cắt chính nó, cắt chính cái cắt.
เองเลย ดีๆนะลูกนะ
Tốt rồi.
โอเคโตๆนะ
Tốt, tốt.
เออ ลูกหลานเวียดนามเทียบเลย โอเคมีใช้ยาแล้วเมื่อวานก็เริ่มใช้นะเออ เวลาให้ไปอย่างเงี้ยลูกก็จากไม่ตัวไม่เองอะไรทุกอย่างจากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองอย่าไปไม่เกี่ยวอะไรอย่าไปไม่อะไร มันจะตัดไปด้วยกันไงอนุภาพการตัดมันจะ
Nó sẽ cắt cùng nhau, à, đúng không? Của sự cắt
ตัดช่วยกันทุก อย่าง
nó sẽ cắt nhau cái liên kết.
มันไม่ใช่ไป
Nó không phải là đi phát triển cái thực hành, cái thực hành ấy nó chậm,
เจริญ ตัวปฏิบัติไง ตัวปฏิบัตินี่ มันช้า มันงุ่มง่ามมันเหมือนไป สร้าง
nó mò mẫm, nó giống như là
สถานการณ์แห่งทุกกิริยาขึ้นมาเออ
đi tạo cái khổ hạnh lên,
ไปสร้างสถานการณ์ แห่งทุกกิริยาขึ้นมาไงนะ
đi tạo cái tình trạng của khổ hạnh lên, cái thực hành, cái tu tập, có biết không?
ตัวบำเพ็ญ เนี่ยตัวปฏิบัติเนี่ ยรู้ไหมมัน เป็นทุกกิริยา ในตัวมันเอง
Nó là hành khổ trong chính nó,
มันเป็นตัวกรรมแห่งตัว มันเองนะลูกเรียกว่ากรรมซ้อน
nó là cái nghiệp trong chính nó, nó gọi là nghiệp chồng pháp,
ธรรม เรียกว่ากรรมซ้อน ธรรมไง
gọi là nghiệp chồng pháp,
กรรมซ้อนธรรม
nghiệp chồng pháp.
ฝึกจิตมันก็เป็นกรรมซ้อนจิตไงมัน เป็นตัวปฏิบัติ
Luyện tâm nó trở thành nghiệp chồng tâm, nó là cái thực hành.
คนนั้นไม่ได้ เฉลียวเลย
Mọi người không hề ngộ ra thực hành,
ไม่มีเนื้อหาตรัสรู้รองรับก็
không có cốt tủy giác ngộ hỗ trợ,
มีมีแต่จะไป เสี่ยมกันไป สอนกันให้เป็น
mà chỉ có mỗi đi chọc ngoáy nhau để đi thành cái này cái nọ, đi phát triển cái này đi phát triển,
อย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เจริญอย่างนั้นเจริญ อย่างนี้ มันไม่มีเนื้อหา ตรัสรู้รองรับ
không có cốt tủy giác ngộ hỗ trợ đích thực
ของจริงไง ในบุคคลนั้นๆน่ะ
trong cái người đó.
แล้วก็ไปเสี่ยมไป สอนเขา
Và rồi đi chọc ngoáy, đi xúi giục cái nọ, đi phát triển cái này, đi phát triển cái nọ, mà không hề ngộ ra rằng cái bắt đầu phát triển nó là nó trong chính cái sự phát triển.
ให้เจริญตัวนี้เจริญตัว นั้นไม่ได้เฉลียว เลยตัวเข้าไป เจริญมัน เป็นตัณหา ในตัวเจริญ เอง ตัวเข้าไปเจริญเนี่ยมัน เป็นตัวเกิด
Cái mà đi vào phát triển nó là cái sinh diệt trong chính cái đi phát triển.
ดับในตัวเจริญ เอง เห็นไหม
Có thấy
ตัวเข้าไปเจริญ เนี่ยมันเป็นสังสารวัฏ
cái đi vào phát triển nó là luân hồi trong chính cái phát triển.
ในตัวเจริญ เองไง แล้วมันเป็นทุก กิริยาในตัว
Và rồi nó là cái hành khổ trong chính cái đi phát triển, nó là cái trạng thái vẫn còn là Sinh diệt.
เจริญเอง มันเป็น ภาวะยังเกิดดับอยู่ จากไม่เกี่ยวตัวไม่ เกี่ยวเองนี่
Từ không liên quan chín cái không liên quan này nó cũng giống như là cắt đứt ra
มันก็เหมือนกับยา ขาดจาก จาก ตัวหลงปฏิบัติเลยจบ
từ cái ảo tưởng thực hành luôn, kết thúc luôn, kết thúc cho luôn.
เลยอ่ะมันจบให้ เลย จากไม่ตัวไม่ เองนี่ก็จบ
Từ không chín cái không này thì nó kết thúc cho luôn.
ให้เลย จากไม่เกี่ยวตัวไม่ เกี่ยวเองนี่ก็ยุติ
Từ không liên quan chín cái không liên quan thì nó dừng cho luôn.
ให้เลยไง มันจะไม่เป็นตัวคอย เกิดคอยดับ
Nó không là cái cố sinh cố diệt.
มันจะไม่เป็นลักษณะไป คอยเกิดคอยดับ
Nó không là cái đặc tính đi cố sinh cố diệt nữa.
อะไร นี่เราก็นุสติตัด เรื่อยๆหน่อย
Chúng ta hãy niệm cắt liên tục thôi.
เออนุสติตัดกันในนุสติบ่อยๆหน่อยเท่านั้นเนี่ยแค่นี้
Niệm cắt trong chính niệm thường xuyên
ลูก
mỗi thế thôi.
แล้วก็ใช้กันทุก อย่างเรียกว่ามหา
Và rồi hãy sử dụng cho mọi thứ gọi là đại từ bi tới luân hồi cùng nữa.
กรุณาต่อสังสารวัฏไปด้วย จบช่วยไป ด้วยไง
Kết thúc giúp nhau cùng nữa.
สรุปจบ ช่วยไปด้วยสรุปตัดช่วยไปด้วยสรุป
Kết luận kết thúc giúp nhau cùng nữa. Kết thúc kết luận cắt giúp nhau cùng nữa.
ยุติ ช่วยไปด้วยเขาก็ได้ยินลูกเองคิด
Kết luận dừng giúp nhau nữa.
อะไร
Họ sẽ tự lắng nghe con, các con nghĩ cái gì.
อืม ไม่ใช่แค่พูดแค่ นุกลูกอะไรคิดขึ้น
Cả mỗi
มาดำริอะไรขึ้นมาเขา
con chỉ cần mỗi nghĩ cái gì cái gì thôi thì họ cũng nghe con tự động.
ก็ได้ยินลูก เอง ดำริให้มันเป็นมหากรุณาดำริไปเรื่อยๆทุกอย่างเหมาะถือเหมาะถือเหมาะถือ ทุกอย่างไปด้วยกัน
Không.
จากไม่ตัวไม่เองเนี่ยไปด้วยกันทุกอย่างลูกเออทุกอย่างมหากรุณาที่จบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆนะไม่ต้องไปอธิษฐานบารมีเป็นพระพุทธเจ้าเลยปอดไปเรื่อยๆนั่นแหละเนื้อหาของพุทธะ
Từ của Đức Phật.
เออไม่ต้องอธิ
Không cần phải mật nguyện,
ไม่ต้องไป อธิษฐานบารมีเป็นพุทธภูมิเลยตรัสรู้
không cần phải đi cầu nguyện để mà trở thành cõi Phật
ที่ไหน ลูกก็ปลอดไป
luôn.
เรื่อยๆสรุปจบช่วยไปเรื่อยๆนั่น
Con hãy độ đi liên tục. Kết luận
แหละเนื้อหาพุทธการโปรดของท่าน
giúp nhau liên tục, đấy là cốt tủy của Đức Phật,
เลย
tế độ của Ngài luôn.
ทั้งหมดขององค์ พุทธะเนี่ย ก็
Toàn bộ của Đức Phật
เพื่อจบ ช่วยสังสารวัฏ
nghĩa là nhằm để kết thúc giúp luân hồi thuần
ล้วนๆเลยไม่ได้ มี จะมาค้ำ คูณสังสารวัฏ
không phải có đến để mà hỗ trợ,
จะมารักษาสังสารวัฏ
không phải là đi giữ gìn luân hồi.
จะโอ้ยมันไม่ใช่มาจบช่วยทั้งนั้นเลยตรัสรู้ช่วยจบ
Không phải, kết thúc giúp
ช่วยทั้งนั้น
giác ngộ giúp, kết thúc giúp
ทุกพุทธดรเหมือนกัน หมด
tất cả mọi Phật tử giống nhau hết.
ไม่ต้องไปเสีย เวลาปรารถนา
Không cần đi lãng phí thời gian mong cầu để vào, hãy vào cốt tủy của sự tế độ luôn.
เข้าสู่เนื้อหาแห่ง การโปรดไปเลย เออ นั่นเนื้อหา จริงๆ
Hãy làm đấy là cốt tủy của sự tế độ.
อย่างนี้นะลูกนะ ดี จากไม่ตัวไม่เองเนี่ยไปด้วยกันนะทุกอย่างนะต้องฟังนะทุกอย่างนะลูกนะเออ มันจะได้ยุติในตัวยุติเองไปด้วยกันจบตัวจบเองไปด้วยกัน แล้วมันจะไม่ วนเวียนอะไรนะลูกนะ พอสรุปตัดในตัวตัดไปเรื่อยๆแบบนี้มันจะมันจะเลิกวนเวียนอืม มันจะคลายทิ้งคลายไปนะหลุดทิ้งหลุดไปหลุดไม่เอาหลุดไปคลายก็ไม่เอาคลายไปก็คลายทิ้งคลายไป แบบนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าหลุดช่วยสังสารวัฏหลุดคลายช่วยหลุดช่วยสังสารวัฏหรือเรียกว่าสว่างล้างสังสารวัฏนั่นเอง ความสว่างเนี่ยมันมาจาก การคลายตัวมันเองนะ
Sự tỏa sáng nó đến từ sự giải tỏa bản thân nó.
แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้อยู่แค่ ความ
Nhưng mà nó không chỉ giới hạn ở mỗi sự tỏa sáng mà bởi vì
ความ สว่างอ่ะเพราะอะไรเพราะมันคลายทิ้ง คลายด้วย
bởi vì nó giải tỏa bỏ giải tỏa,
คลายไม่เอา คลายด้วยไง
nó giải tỏa không lấy giải tỏa,
เออไม่เอาแม้กระทั่งตัว ไม่เอาเอง
nó không lấy ngay cả chính cái không lấy nữa.
ด้วยไง เออมันไม่ได้อยู่แค่ไม่ เอาอะไร
Nó không giới hạn ở mỗi không lấy cái gì,
มันไม่ได้อยู่แค่คลายจากอะไรแล้วอยู่แค่
không giới hạn ở giải tỏa ra khỏi cái gì, hay nó không giới hạn ở giải tỏa, nó không chỉ giới hạn ở mỗi
คลาย มันไม่ได้อยู่แค่ แค่บานออกจาก ตูมดอกบัวไม่ได้อยู่ แค่บานออกจากตูมแล้ว
nở ra từng nụ bông hoa sen, nó không giới hạn ở mỗi
ก็อยู่แค่บานมัน ไม่ใช่มันบานทิ้ง บานด้วยไง
nở ra từng nụ,
It is about
nó không phải, nó nở bỏ nở đấy.
the lotus that bloom and let go of the blooming
อืม แปลทันไหม
It's not just
ฟังทันนะลูกนะ
to open from a closed state.
เออ อย่างนี้แหละลูก
That's why you can try climbing and you
แต่นั้นในสิ่งที่มันไม่ เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปเรื่อยๆอย่าง
Thế thì cái thứ mà không liên quan với không hay không không là đi liên tục.
เนี้ยสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรใน เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
Thứ mà không phải cái gì không liên quan hay không liên quan liên tục như thế này,
เรื่อยๆอย่างเนี้ย มันยิ่งกว่าคลาย
nó vượt ngoài cả giải tỏa
จากอะไร มันยิ่งกว่าการ
từ khỏi cái gì, nó vượt ngoài là cái sự giải tỏa ra khỏi cái gì, nó vượt ngoài cả bông hoa sen nở.
คลายจากอะไร มันยิ่งกว่าดอกบัว บาน เขาเรียกว่าคลายทิ้ง คลาย
Đấy gọi là giải tỏa bỏ giải tỏa,
เออบานทิ้งแม้กระทั่งบานเอง
nở bỏ ngay cả chính nở
นี่ลูก
như thế con.
นั้นลูกสรุปโปรดไป เรื่อยๆนะเออเดี๋ยวไม่ยากเราโปรด
Thế con hãy kết luận tế độ liên tục vào nhé.
สังสารวัฏเนี่ย
Không khó đâu, cái tế độ cái luân hồi này
ที่มันยากเพราะมัน ปล่อยเป็น
nó khó là bởi vì tế độ không được.
เอ อสเปซสปาไปทั่ว ปล่อยไม่เป็นไปพาเขาทำอย่างนั้นทำอย่าง
Chúng ta linh tinh tất cả tế độ không được, dẫn họ làm như thế này, dẫn họ làm như thế kia,
นี้ มันก็มีแต่พฤติกรรมทุกกิริยามันก็ยากไปเรื่อยๆ
thì có mỗi là cái hành vi khổ, hành khổ, thế mà khó lên được.
ไอ้ผู้ บำเพ็ญบารมีพุทธภูมินี่ ลำบากหมด
Cái nhóm mà thực hành
เพราะมัน เริ่มต้นในการ บำเพ็ญเอาไง
ở cõi Phật ấy thì khó khăn hết, bởi vì nó bắt đầu bằng
ไม่เหมือน กับการตรัสรู้ ช่วยสังวัฏแห่ง เนื้อหาพุทธองค์
nó không có cốt tủy thì nó là giúp theo như thực phẩm, chứ hãy theo cốt tủy của Đức Phật đi, cắt đứt,
ก็มัน ก็ตามเนื้อหาพุทธ องค์สิ ก็ตัดช่วยดิ เออตัดช่วยจบ ช่วยมันจะได้ไม่
cắt đứt, cắt đứt, như thế thì không khó khăn trong cái sự tu tập Ba La Mật.
ลำบาก ในการบำเพ็ญ บารมี ที่มันลำบากเพราะมันไป อุปโลกการบำเพ็ญ
Nó khó khăn là bởi vì cái giả hiệu sự tu tập Ba La Mật lên kiểu này,
บารมีขึ้นมาแบบ นั้นแบบนี้ไงแล้วไปเจริญเอา เจริญเอาเจริญ
và rồi cứ phát triển lấy, phát triển lấy, phát triển lấy.
เอาไอ้ ตัวเอามันก็ตัว ยึดนั่นแหละยึดบารมี
Cái lấy nó là chính cái dính mắc, chính Ba La Mật, vì thế mà khó khăn,
นี่แหละมันก็เลยลำบากทรมาน
hành hạ,
ก็มันพากันทรมานกัน ไปเองอ่ะ
dẫn nhau cứ hành hạ tự mình.
องค์พุทธะก็ไม่ได้ให้ทรมานไม่ให้
Đức Phật ấy
ลำบาก
không cho hành hạ, không cho khó khăn,
จบช่วยกันง่ายๆสั้นๆ
nó giúp giúp nhau dễ dàng ngắn gọn.
แต่มันก็ไปหลง ทำตัวทำใจให้
Nhưng mà nó đi ảo tưởng làm thân làm tâm ấy khó khăn bởi tự mình, cứ đi ảo tưởng
ลำบากกันไปเอง ไปหลงปฏิบัติ ให้มันลำบาก ไปเองเพราะอะไรเพราะมันจะ เอา
khó khăn bởi tự mình, bởi vì nó định lấy.
เอาอะไรตั้งแต่จะเอาหลุดพ้น
Lấy cái gì? Ngay từ bắt đầu từ lấy giải thoát, lấy cái gì?
เอา อะไรตั้งแต่จะเอามรรคเอา ผลเอานิพพาน
Bắt đầu từ lấy quả, lấy quả lấy niết bàn.
มันเอาไง
Nó lấy.
เออและไอ้ตัวเอาตัว เนี้ยมันก็เลยกลายเป็น
Và rồi cái lấy cái này vì thế mà nó trở thành chướng ngại, nó trở thành cái khó khăn bởi chính nó
อุปสรรคเป็นตัว ลำบากซะเองไปเรื่อยๆ จริงๆมันไม่ใช่การ เอา
liên tục. Thực tế nó không phải là sự lấy niết bàn,
นิพพาน เนี่ย ความหลุดพ้นมันก็ ไม่ใช่การ
sự giải thoát ấy nó không phải là sự lấy, sự không dính mắc nó cũng không phải là sự lấy.
เอาความไม่ยึดติดมันก็ไม่ใช่การ เอา ถ้ามันเอามันก็ยึด
Khi mà lấy thì nó sẽ dính mắc.
เออนั่นสิ่งที่มันไม่ เกี่ยวกับเอา
Vì thế thứ mà không liên quan với lấy hay không lấy, nghe luồng kho tốt rồi nhé.
ไม่เอาฟังหลวงพ่อดีๆนะ เห็นไหมขนาดไม่เอามัน ยังไม่เอาแม้กระทั่ง
Ngay cả không lấy nó còn không lấy, ngay cả chính không lấy nữa, chính cái không lấy.
ไม่เอา เองเลยตัวไม่ เอาเองเลย ฟังหลวงพ่อดีๆ
Nghe luồng kho tốt rồi.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ เอาไม่เอาอะไร
Thứ mà nó không liên quan với lấy hay không lấy như thế luôn,
อย่างเนี้ยเอ้ย หมดตัวหมดบาน
hết đủ hết đầu,
อืมหมดตูมหมด บาน
hết đủ hết đầu.
นอกเหนือตูมนอกเหนือบาน สติล้างไปเรื่อยๆลูก
Liên tục nó không.
เออเดี๋ยวต่อไปนี่ไปถ่ายรูปคู่กับดอกบัวบานนี่เชยมาก
Rồi sau này con mà đi chụp ảnh với bông hoa sen nở thì vô duyên lắm,
เชยเลยอ่ะ เชยเลยอ่ะ
vô duyên luôn.
อะไรยังยังตูมยัง บานยังแค่ตูมแค่บานอยู่
Vẫn còn cái gì?
เลยโอ้ย
Vẫn còn giới hạn
ของจริงอ่ะมันบานทิ้งบานไปไหนแล้วไอ้นี่ ยังไปคาอยู่ตรงบานอยู่เลย
nó nở bỏ nở nó vẫn còn vướng mắc ở Mở.
เออมันก็เกิดขึ้นจากตัวเอานั่นแหละมัน ก็เลยไปคา
Nó là nguyên nhân của cái đấy, vì thế nó là mắc kẹt ở chỗ đấy.
ตรงนั้น ไปอยู่แค่คลายมันก็คา ตรงคลาย
Giới hạn ở giải tỏa.
อันนี้เราก็สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่เนี่ยมันทำให้
Cái thứ không liên quan đến không hay không không nó sẽ làm cho giải tỏa bỏ giải tỏa đi.
คลายทิ้ง คลายเองไปเรื่อยๆหลุดทิ้งหลุดเอง หลุดไม่เอาหลุด
Giải thoát bỏ dính giải thoát giải thoát
คลายก็ทิ้งคลายเอง
giải thoát giải tỏa thì buông bỏ dính giải tỏa giải tỏa thế giải tỏa như thế.
คลายไม่เอา คลาย อย่าง เนี้ย นิพพานสรุป ล้วนๆเลย
Gọi là niết bàn kết luận thuần túy
สังสารวัฏนิพพาน เนี่ยไม่มีติดไม่มีหลุดนะลูกนะ
luôn đời này. Niết bàn nó không có dính, không có thoát với con.
เออไม่มีเลย นิพพานเนี่ยไม่มี
Không có đâu.
ทั้งยึดไม่ยึดนะลูกนะไม่มี
Niết bàn nó không có cả dính cả không dính với con, nó không có.
นิพพานเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง
Niết bàn thì nó không có, ngay cả dính không có.
ดังนั้นตัวปัญหาคือ ตัวปรารถนา
Thế cái vấn đề nó chính là cái mong cầu và là
บำเพ็ญบารมี ตัวปรารถนาปฏิบัติตัวปัญหาเลยที่สร้างขึ้นเอง
mong cầu nó là cái vấn đề nó tự tạo ra.
ตัวปัญหาเลย
Cái vấn đề
ที่ปรารถนานิพพาน มันเป็นตัณหา
mà mong cầu niết bàn nó là tham ái,
ไง เขาเรียกว่าตัณหาแปรรูป
nó gọi là tham ái biến tướng.
มันเป็นรูปแบบความ ปรารถนาจริงๆ
Nó là cái hình tướng của sự mong cầu ấy, nó chính là tham ái.
มันคือตัณหา ตัณหาลักษณะลักษณะแห่ง
Tham ái, đặc tính tham ái, đặc tính của
ตัณหา มันในรูปแบบของคำว่าปรารถนา
cái hình tướng của cái sự mong cầu.
มันต้องยุติตัวนี้ ไง
Cần phải dừng cái này
เออซะเอง
tự mình.
เออแล้วมันจึงตรงต่อนิพพาน
Thì đấy thì thẳng tới niết bàn luôn.
เลยในปัจจุบัน
Hiện tại,
ไม่ใช่ข้างหน้า
không phải phía trước.
แต่นั้นสิ่งที่มันไม่ เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ย
Thế thứ mà không liên quan tới không hay không không này, nó sẽ rửa mọi mong cầu muốn tới phía trước.
มันจะล้างทุกความปรารถนาที่ทะยานไปข้างหน้า มันจะทำให้ยุติสมุทัย
Nó làm cho dừng nhân khổ ngay hiện tại,
ในปัจจุบัน เออจบ ปัจจุบัน
kết thúc hiện tại,
ยุติสมุทัยซ้อนปัจจุบัน
dừng nhân khổ trồng hiện tại.
เขาเรียกยุติ ตัณหา ซ้อนปัจจุบัน
Đấy gọi là dừng tham ái trồng hiện tại.
อืมมันจะกลายเป็น นิพพาน สรุปปัจจุบัน
Nó sẽ trở thành niết bàn kết luận hiện tại,
วิมุตติสรุป ปัจจุบัน
giải thoát kết luận hiện tại.
อย่างนี้นะลูกนะโอเคนะโอเคลูกหลานเวียดนามเขาลองรับเนื้อหาท่านได้เออถ้าไม่เคยพากันมาเงี้ยท่านก็ต้องเออประทานให้เขาเต็มที่หน่อย <laughs> เออตรงนั้น <laughs> ไอ้ที่อยู่อยู่แล้วก็โอเคบ้างไม่โอบ้างโอบ้างไม่โอบ้าง มันก็มีทั้งนั้นแหละเออก็มีทั้งโอไม่โอแต่มันก็เอาไม่ได้ไงทั้งโอไม่โอมันก็ยึดไม่ได้ ไม่ใช่ว่าโอแล้วใช้ได้มันต้องทิ้งโออีกอะ <laughs> เออไม่ใช่ดอกบัวบานแล้วใช้ได้แล้วมันก็ต้องทิ้งบานอีกอะบานทิ้งบานอีกอะ เออแม้ทิ้งก็ต้องทิ้งตัวทิ้งเองไง <laughs> ทิ้งแม้กระทั่งแม้กระทั่งตัวทิ้งเองอะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทิ้งไม่ทิ้งอะไอ้อย่างเนี้ยมันทิ้งแม้กระทั่งตัวทิ้งเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทิ้งไม่ทิ้งอย่างเนี้ยเอออย่างเนี้ยเขาเรียกว่ามันทิ้งแม้กระทั่งตัวทิ้งเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่อย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่ามันทิ้งแม้กระทั่งไม่เองไม่ทิ้งไม่เอง อย่างนี้นะให้มันสุดสายลูก เออไม่ใช่ไปอยู่แค่ตูมแค่บาน ไม่ใช่ไปอยู่แค่มืดแค่สว่าง มันต้องเลยมืดเลยสว่างไปเลยลูกสว่างก็ทิ้งสว่างเองมืดก็ทิ้งมืดสว่างทิ้งสว่างก็เหมือนกับตูมกับบานก็ทิ้งตูมทิ้งบานนั่นแหละ ทุกอย่างก็จากทิ้งตัวทิ้งเอง บ้างสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ทิ้งไม่ทิ้งบ้างอะไรอย่างเนี้ย
And art and concept.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้เต็มที่นุสติขึ้นมาล้างเลยลูก อย่าให้มันทรงนิ่งทรงเฉยทรงดูทรงรู้ค้างอยู่ จากทิ้งตัวทิ้งเองจากไม่ตัวไม่เองลูกดีๆจากไม่เอาตัวไม่เอาเองดีๆจะได้หมดตัวหมดบ้าน หมดมืดหมดสว่าง ลูกไม่เกี่ยวกับไหม้ไปเลยอย่าอยู่แค่ไหม้นะทุกอย่างลูก สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปเลยอย่าไปอยู่แค่ไหม้หรือไม่ไหม้ อย่าไปอยู่แค่ตัดหรือไม่ตัดลูกนะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตัดไม่ตัดไปเลยไม่ได้จบ ก็ไม่ที่ลูกทุกอย่างไม่เพราะมันเป็นที่ลูกเออสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เพราะมันไปเลยทุกอย่างดำริบ่อยๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทรงอยู่แช่อยู่ในจิตนั่นเลยเป็นภพเป็นภูมิอยู่ จากไม่เอาตัวไม่เอาเองจากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยสรุปล้างไอ้ตัวปัจจุบันเพราะมันไป ตัวคอยยึดในปัจจุบันเนี่ย จากไม่จากไม่ตัวไม่เองจากสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยเพราะมันไปทุกอย่างโลก ล้างไอ้ตัวคอยอยู่คอยยึดในปัจจุบันในปัจจุบันจิตดีๆ